อ้าวสีต่อไปสีผมเอง ขอเสียงสีเขียวหน่อยครับ
ทำให้เห็นถึงความสามัคคีในการสร้างสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนี้ขึ้นมาด้วยนะคะ
จะไปไหน
ค่ะวันนี้นะคะสีน้ำเงินนะคะนกอินทรีของเรานะคะนำโดยพี่ไอซ์ค่ะ
ฮัลโหล อ้าว โอ้โห ไกลขนาดนี้ ไมโครโฟนเลยยังใช้ได้อยู่ เดี๋ยวจะเชื่อ พี่น้ำลงไหมเนี่ยโอเล่อะอ๋อ มีทางลงไปเดินนะฮะ ยังได้ยินเสียงไมค์อยู่ไหม พี่ต่อยกมือหน่อยพี่ โอเค ได้ยินชัดเจน แจ๋ว